ท่านพี่น้องที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน แท้จริงแล้วการดำรงชีวิตของเราบนโลกใบนี้นั้น นั่นคือสนามแห่งการต่อสู้ นั่นคือสนามแห่งการบากบั่นยืนหยัด ต่อสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของศาสนาอย่างแท้จริง อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวัลลซีนะจาฮะดูฟีนา ละนะฮดียันนะฮุมซุบุลานาวะอันนัลลอฮะละมะอันมุฮซินีน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าบรรดาผู้ที่ยืนหยัดญิฮาดแบกบั่นต่อสู้ บนโลกใบนี้ ต่อสู้เพื่ออะไรครับต่อสู้เพื่อที่จะยืนหยัดรักษาความเป็นมุสลิมและความเป็นผู้ศรัทธารักษาศาสนารักษาสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้และทิ้งสิ่งที่เป็นคำสั่งห้าม ละนะฮดียันนะฮุมซุบุลานา อัลลอฮ์ประกันไว้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับทางนำ อัลลอฮ์ตะอาลาจะประทานทางนำให้กับพวกเขาซึ่งเป็นแนวทางที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้ ว่านี่คือแนวทางที่จะนำพวกท่านทั้งหลายนั้นไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ ว่านี่คือแนวทางที่จะทำให้พวกท่านทั้งหลายนั้น ได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือสวนสวรรค์ และแท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นจะอยู่ร่วมกับบรรดาคนที่กระทำดีทั้งหลาย ท่านพี่น้องผู้ศรัทธากับอัลลอฮ์ตะอาลาได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่าง ต้นแบบกับบรรดาพวกเราทั้งหลาย ว่ากระทำอย่างไรให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้พึงพอใจกับเราและสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดมากกว่าคนอื่นใดจากบรรดานบีทั้งหลาย นะครับนั่นหมายถึงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีคุณลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้อยคำของท่านนบีนั้นจะเป็นถ้อยคำที่สั้นๆแต่มีใจความที่มีความลึกซึ้ง นะครับก็เรียกว่า ถ้อยคำที่ไม่มากแต่ความหมายนั้นลึกซึ้งมากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟุดดินตุอะลัลอัมบิยะบิซิตติน ฉันเนี่ยถูกให้ความประเสริฐกว่าบรรดานบีคนอื่นๆนะครับด้วย6ประการด้วยกันนั่นหมายความว่าหนึ่งในประการนั้นวะตีตุจวามิอัลกะลิมนบีเนี่ยจะมีคุณลักษณะพิเศษกว่าบรรดานบีอื่นหนึ่งใน6ประการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นหมายถึงว่าท่านนบีนั้นจะเป็นคนที่ ใช้คำพูดน้อยพูดน้อย แต่ในคำพูดนั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับหนึ่งในตัวบทหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงการดำรงชีวิตของเรา แล้วเราก็มักจะได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำนะครับจากบรรดาผู้รู้ต่างๆมากมายที่มักจะพูดว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัดดุนยาซิจนุนมุมินวะญันนะตุนกาฟิร เราทุกคนแปลได้นะครับว่าดุนยาเนี่ยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเปรียบเสมือนกับคุกของบรรดาผู้ศรัทธา และเป็นสวรรค์ของคนปฏิเสธ สองวรรคสองประโยคที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ และอีกหะดีษบทหนึ่งที่มีใจความคล้ายกันนบีบอกว่าอัดดุนยาซิจนุลมุมินวาซานะตุฮู โลกใบนี้ โลกดุนยาที่เราเรียกกันอยู่เนี่ย เป็นคุกของผู้ศรัทธาและความเหน็ดเหนื่อยของพวกเขาเหล่านั้นที่ดำรงอยู่บนโลกนี้ ฟะอิซาฟารกัดดุนยาฟารกัสซิจนะวะซะนะตะ และเมื่อใดก็ตามที่เขาจากโลกนี้ไป เขาออกจากคุก ที่เขาอยู่บนโลกใบนี้ ความเหน็ดเหนื่อยของเขาก็จะหมดไป ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับเราได้อะไรจากหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเอาไว้ เพราะการดำเนินชีวิตของเรานั้น คือศาสนา ไม่ใช่ว่าเราละหมาดแต่เรายังกระทำในสิ่งที่มันไม่ดี ทุกอย่างที่เราใช้ชีวิตการกินการนอนการพูดการฟังการเดิน นั่นคือศาสนาทั้งสิ้น โดยเฉพาะความเชื่อและการปฏิบัติ ฉะนั้นผู้ศรัทธาจะไม่คล้อยตามในสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นปฏิบัติในสิ่งที่ฝ่าฝืน ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ ศาสนาอิสลามได้แบ่งชัดเอาแล้วว่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นจะต้องอยู่ในกรอบของศาสนา ที่นบีบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นบรรดาคุณศรัทธานั้นเปรียบเสมือนคุกก็หมายถึงว่าเราจะต้องอยู่ในกรอบของเรา รักษากรอบอีมาน รักษาหัวใจของเรานั้นให้เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นบนโลกใบนี้นบีบอกแล้วว่าเป็นคุกก็หมายถึงว่าเราจะต้องเหน็ดเหนื่อย จะต้องต่อสู้ จะต้องแบกบั่น เพื่อยืนหยัด กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะในทุกวันนี้เราจะพบมากมายกับสิ่งที่เราทุกคนนั้น ได้ละเมิด สิ่งที่เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮ์ได้กระทำในสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา สิ่งที่เป็นบาปต่างๆมากมาย นี่แหละครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า โลกใบนี้สำหรับพวกเรานั้นเป็นคุกสำหรับพวกเราเราจะต้องกักขังตัวของเราเองหัวใจของเราอารมณ์ของเราไม่คล้อยตามในสิ่งที่เป็นบาป เราอย่าไปมองความสุขของคนอื่นที่เขาปฏิเสธ เราอย่าไปคล้อยตามความสุขของคนที่เขาไม่เชื่ออัลลอฮ์ ในวันนี้มุสลิมกี่มากน้อยแล้วที่พวกเขาเหล่านั้นคล้อยตามในสิ่งเหล่านั้นมันเป็นความสุขแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นท่านพี่น้องครับ วันนี้เราจะต้องโฟกัสเป้าหมายของเราที่แท้จริงว่า เราอยู่ที่นี่เพื่ออะไร แล้วเราจะไปไหน แล้วในวันที่เราจากโลกนี้ไปนั้น เราจะต้องไปพบกับอะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายะละมูอันนะมัลฮายาตุดดุนยาละอิบูวะละฮูวะซีนะวะตะฟาคุรุมบัยนะกุมวะตะกาซุรุมฟิลอัมวาลิวัลเอาลาด อัลลอฮฺบอกชัดพี่น้องครับเพิ่งทราบตนว่าชีวิตในโลกนี้นั้นมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนอกจากอะไรครับการละเล่นการสนุกสนาน การประดับประดาการตกแต่งให้มีความหรูหราให้มีความสวยงามมีความโอ้อวดกันในระหว่างพวกเจ้าด้วยกัน มีการแข่งขันกันสะสมทรัพย์สมบัติมากมายในลูกหลาน อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ากามาซะลิฆอยซิลอาญะบัลกุฟฟารนะบาตุฮูซุมมะยะฮีจุฟะตะเราะฮุมุสฟัรรอซุมมะยะกูนุฮุตอมา มันเปรียบเสมือนดังอะไรครับดังฝนที่ตกลงมาและทำอะไรครับให้พืชผลงอกเงยขึ้นมาจนอะไรครับจนกระทั่งทำให้ชาวสวนนั้นมีความพึงพอใจ แต่แล้วพี่น้องครับ พืชผลเหล่านั้น นะครับมันก็เหี่ยวเฉาจนกระทั่งว่าเป็นเศษเล็กเศษน้อยปลิวว่อนอยู่ในอากาศ วะฟิลอาคิเราะติอาซาบุนชะดีดวะมัฆฟิเราะตุมินัลลอฮิวะริฎวาน และอัลลอฮ์ยังบอกต่ออีกว่า และแท้จริงแล้ว นะครับในวันอาคิเราะห์เนี่ยจะมีการลงโทษอย่างแสนสาหัสและการอภัยโทษและความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร ชีวิตในโลกดุนยานั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากการ หลอกลวงเท่านั้นเอง อัลลอฮ์ตะอาลาได้เปรียบเทียบการใช้ชีวิตในโลกใบนี้เปรียบเสมือนกับชาวสวนผู้หนึ่ง ที่เขาเห็นฝนตกลงมาและก็มีความพึงพอใจกับการเกษตรของเขาที่เขาได้รับ มันเป็นแค่เพียงชั่วครู่เท่านั้นแต่ในวันอาคิเราะห์ในวันที่เราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหมายถึงว่า เราจะต้องพบกับสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้ เราจะต้องพบกับสมุดบันทึกของเราที่ได้ถูกจดบันทึกเอาไว้ ฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราอยู่ในโลกนี้เปรียบเสมือนคุก ของพวกเรา เราจะต้องปกปิดอารมณ์ของเรา ไม่ให้กระทำในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราปรารถนา เพราะแน่นอนว่าในโลกใบนี้ มันมีสิ่งที่มีความยั่วยวนมากมายที่เราปรารถนาและอารมณ์เราต้องการ